มักตั้งใจมาก แต่สุดท้ายกลับทำไม่สำเร็จเท่าที่หวัง อย่างไรก็ดี พอรู้จักใช้คนเก่ง จึงมักได้ดีจากผลงานของบริวาร ช่วงวัยเด็กของคนปีวอก มักอยู่ไม่ติดที่ ต้องโยกย้ายเดินทางบ่อย ผู้ที่ไปอยู่ต่างถิ่น มักจะได้ดี มีวาสนา ดวงรุ่งที่สุดจะอยู่ในวัยบั้นปลาย บางคนที่เคยตกต่ำก็จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งในช่วงนี้ คนเกิดกลางวันจะได้ดีพอประมาณ แต่คนเกิดกลางคืนจะมีวาสนาสูง ทว่ามักหลงในกิเลสและราคะ เคล็ดลับเสริมดวง หากต้องย้ายถิ่น ควรนำผ้าแพรสีประจำวันเกิด ไปผูกไว้ที่ต้นขนุนเพื่อบูชา จะช่วยหนุนนำให้ชีวิตร่มเย็น เป็นสุข และมีโชคลาภ
คำทำนายตามเดือนเกิด จันทรคติ เดือน5ถึง7ตกในตำแหน่ง ลิงล้อมธาตุเหล็กกล้า วัยเด็กเลี้ยงยาก สุขภาพไม่ดี แต่โตขึ้นกล้าหาญไม่กลัวใคร เหมาะกับงานราชการ เพราะมีความอาสา เดือน8ถึง10ตกในตำแหน่ง ลิงพระโพธิสัตว์ธาตุเหล็กล้อม นิสัยซื่อสัตย์อ่อนโยน ใจบุญ มีโอกาสก้าวหน้าเร็ว โดยเฉพาะในงานราชการ แต่ระวังเรื่องรัก เพราะมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคน เดือน 11 ถึงอ้าย ตกในตำแหน่ง ลิงธรรมโมนธาตุเหล็กน้ำพีเหนือดี เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มีบริวารมาก เหมาะกับอาชีพตำรวจ ทหาร หรือราชการ เดือนยี่ถึง4ตกใน